อ่าวิชาคณิตศาสตร์รหัส เอ็ม โอ หนึ่ง ข้อ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ข้อ สิบเอ็ด กำหนดให้สามเหลี่ยมกขค เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแสดงว่าด้านนี้เท่ากับด้านนี้
เออเจ็บ
ซึ่งมีก อ่ามีขอกคเป็นมุมยอด มุมนี้เป็นมุมยอดกคขกคขมีมุมเท่ากับสี่สิบห้า
ก ขอคอ
เออกขคมีมุมเท่ากับ สี่สิบห้า องศา และกคยาว สิบ เซนติเมตร ดังรูป ข้อใดถูกต้อง ข้อหนึ่ง สามเหลี่ยมกขคเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีพื้นที่ ห้าสิบ ตารางเซนติเมตร ถูกไหม เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม
เป็นซ้ำไม่
ฮะ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม
อืม
โจทย์เขากำหนดให้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน แสดงว่ามุมนี้กับมุมนี้เป็นไง
เท่ากัน
เท่ากัน เพราะฉะนั้นมุมนี้เป็นเท่าไหร่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า สี่สิบห้า ไอ้ตรงนี้จะเป็นมุมเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสิบ
ฮะ เป็นมุมเท่าไหร่
เก้าสิบ
ฮะ
เก้าสิบ
มันก็เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สี่สิบห้า ลบ สี่สิบห้า มันก็คือ เก้าสิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นมุม เก้าสิบ เป็นมุมฉาก ข้อหนึ่ง
มันฉากเหรอ
สามเหลี่ยมกขคเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เป็นไหม เป็นไหม
กขอคอ
เออ สามเหลี่ยม เนี้ย กขคเนี่ย เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม
เป็น
เป็น เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วย เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากด้วย
อ้อ
ใช่ไหม แล้วมีพื้นที่ ห้าสิบ ตารางเซนติเมตร ถูกไหม ถูกไหม ถูกไหม
ฮะ
พื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง เศษหนึ่งส่วนสองฐานเท่าไหร่
ฐานฐานสิบ
ฐานสิบ สูงเท่าไหร่ เรามองด้านนี้เป็นฐาน
สูงสิบ
เพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย
สูงสิบ
ไอ้นี่คือสิบ ไอ้นี่คือสิบ เพราะว่ามุมนี้กับมุมนี้มันเท่ากัน แขนของสองข้างนี้มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็สูงสิบ สอง ห้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบ เพราะฉะนั้นกอไก่ตอบว่ากขคเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากและมีพื้นที่ ห้าสิบ ตารางเซนติเมตร ถูกไหม
ถูก
เออ
โอ้เจ็บตา
ข้อสองสามเหลี่ยมกขคเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากและมีพื้นที่ร้อยตารางเซนติเมตรไม่ถูกแล้วใช่ไหม ข้อสามสามเหลี่ยมกขคไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากและมีพื้นที่ห้าสิบตารางเซนติเมตรไม่ถูกแล้วใช่ไหม ข้อสี่สามเหลี่ยมกขคไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากและมีพื้นที่ร้อยตารางเซนติเมตรไม่ถูกนะถูกข้อหนึ่งข้อเดียว อ่าต่อไปข้อสิบสอง สิบสอง กำหนดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาว เจ็ดสิบ เอ่อ เจ็ดเซนติเมตร ด้านยาวด้านละเจ็ดเซนติเมตร โดยแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของรูปครึ่งวงกลม ดังรูป ค่าประมาณของความยาวของรอบรูปของส่วนที่แรงเงาคือข้อใด แรงเงาคือรูปนี้ ความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปยังไง มันก็เริ่มแต่ตรงนี้ มานี่ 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 ความยาวรอบรูป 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 นั่นก็คือเป็นส่วนโค้งของ ครึ่งวงกลมใช่ไหม มีครึ่งวงกลมกี่รูป
สี่ลูก
มีครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมเท่ากับสี่รูป นั่นก็หมายความว่ามีวงกลมกี่วง
มีวงกลมสองวง
สองวง เพราะฉะนั้นเราก็จะหาเส้นรอบวงของวงกลม เส้นรอบวงเท่ากับเท่าไหร่นะ สูตร สูตร เส้นรอบวงเท่ากับอะไร
สองพายอา
สองพาย r อ่า สองคูณยี่สิบสองส่วนเจ็ด r มีค่าเท่าไหร่
อามีค่า
มีค่าเท่าไหร่ r มีค่าเท่ากับ
สามจุดห้า
สามจุดห้า อ่า อันนี้คือเส้นรอบวงหนึ่งวง เอาเจ็ดตัดเลย สามจุดห้า สอง ใช่ไหม สามจุดห้า สามจุดห้า กับเจ็ดได้สองใช่ไหม
สอง ใช่
สอง
สองหาร
สอง
สองกับสอง
สองเพราะฉะนั้นเส้นรอบวงของวงกลมหนึ่งวงคือ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง แต่มันมีทั้งหมดกี่วง
สี่
ฮะสองวง
สอง
เพราะฉะนั้นเส้นรอบวง ทั้งหมดก็เท่าไหร่นะ สองวงก็คูณเข้าไปยี่สิบสอง เท่ากับสี่สิบสี่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นประมาณ ความยาวของรูปของ อ่าส่วนที่แรงเงาคือสี่สิบสี่ตารางอ่ะสี่สิบสี่เซนติเมตร สี่สิบสี่ซมนะ ความยาวเป็นซม เซนติเมตร ตอบ
จบ แล้ว
อืม ข้อสิบสามกำหนดรูปเลขาคณิตสามมิติดังรูป ข้อใดเป็นรูปคลี่ของรูปด้านบน ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่
หนึ่ง
ตอบข้อ
หนึ่ง
หนึ่ง ข้อ สิบสี่ ข้อสิบสี่ แผนภูมิแท่งแสดงจำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งเป็นชายหนึ่งร้อยคน และหญิงหนึ่งร้อยคน ที่สอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ระดับคะแนนต่างๆ มีระดับคะแนนหนึ่งระดับคะแนนสองระดับคะแนนสามระดับคะแนนสี่ จากแผนภูมิข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้องนะฟังนะ ข้อใดไม่ถูกต้องข้อหนึ่ง นักเรียนที่ได้ระแดได้คะแนนระดับหนึ่ง นักเรียนที่ได้ระดับคะแนนหนึ่ง มีนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิง ถูกไหม
ถูก
ข้อสอง นักเรียนที่ได้ระดับคะแนนสี่ มีนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิง ถูกไหม
ถูก
ข้อสาม นักเรียนที่ได้ระดับคะแนนหนึ่งและสองรวมกัน มีนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิง
ถูก
ชายเท่าไหร่อ่ะชาย
ชายห้าสิบห้า
อ่าโอเค สี่ นักเรียนที่ได้ระดับคะแนนสามและสี่รวมกัน มีนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิง
ไม่
เพราะฉะนั้นข้อสี่คือ ไม่ถูกต้อง
มันจะเขียนโจทย์ยังไง
อ่ะข้อสิบห้า โยนลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้ง มีลูกเต๋าแค่สองลูกโยนพร้อมกันครั้งเดียว
แต่มันจะรู้ไหมหนึ่งว่าเลขอะไรวะ
แล้วหาผลคูณของแต้มของลูกเต๋า ผลคูณของแต้มในข้อใดเป็นไปไม่ได้ ตอบข้อไหน
งอ
หืม ตอบข้อไหนนะ
งอ
ข้อ ข้องอ ตอบข้องออ้าวแต้มของลูกเต๋านะแต้มของลูกเต๋ามีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต้มลูกเต๋ามีแค่หกใช่ไหมมีหกหน้า อีกลูกหนึ่งก็มี
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันมีสองลูกใช่ไหมโยนหนึ่งครั้งมันจะออกอะไรก็ได้ ข้างลูกเต๋าลูกที่หนึ่งมันจะออกอะไรก็ได้ลูกเต๋าลูกที่สองจะออกอะไรก็ได้ ออกยี่สิบเป็นไปได้ไหมไอ้คูณกันแล้วได้ยี่สิบได้ไหม สี่คูณกับห้าใช่ไหม
ใช่
ลูกที่หนึ่งออกห้า โอกาสที่จะออกห้าลูกที่สองออกหนึ่งหรือลูกที่สี่ลูกที่หนึ่งออกสี่ลูกที่สองออกห้าก็คูณกันได้ยี่สิบ ยี่สิบห้าได้ไหม ลูกที่หนึ่งออกห้าลูกที่สองออกห้าคูณกันได้ยี่สิบห้าไหม
ได้
เออ สามสิบได้ไหม ลูกที่หนึ่งออกห้าลูกที่สองออกหก หรือลูกที่หนึ่งออกหกลูกที่สองออกห้าคูณกันสามสิบได้ใช่ไหม
ใช่
อ่าสามสิบห้าอะไรคูณกันได้สามสิบห้าเจ็ดมีไหมเนี่ย
ไม่
ไม่มีเพราะฉะนั้นเจ็ดมันออกไม่ได้
เป็นการเดาที่แบบ <laughs> ผมไม่ได้คิดนะเนี่ย
โอ้